ดีครับเพื่อนๆ ก็วันนี้มาดูถั่วฝักยาวเหมือนเก่าครับ ก็เมื่อวานฝนตกหนักมากครับ อันนี้พามาดูถั่วเป็นยังไงบ้างครับ หลังจากใส่ปุ๋ยเข้าไป ก็ ฝนน่าจะมาอีกแน่นอนครับ ตอนนี้ถั่วฝักยาวก็เริ่มแตกพุ่ม ออกดอกแล้วครับ เริ่มพุ่มเริ่มมีตาดอกเยอะแล้ว ก็ราคาถั่วฝักยาวก็ยังแพงอยู่ครับ ตอนนี้ คิดว่าฝนน่าจะตกอีกครับ เพราะว่า ดู ท้องฟ้ามีเมฆ มีเมฆเยอะครับวันนี้ มีเมฆเยอะมากครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆที่บ้าน อากาศดีมากเลยครับวันนี้ ฝนตกหนักเมื่อวาน ก็ไม่ค่อยร้อนแล้ว ร้อนมาเป็นเดือน ตอนนี้อากาศไม่ร้อนแล้ว ถั่วฝักยาวก็เริ่มงาม เริ่มงามแล้วครับถั่ว เริ่มออกดอกเต็มต้นเลยครับ เริ่มออกดอก เริ่มงามแล้วครับ ตอนแรกถั่วก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ตอนนี้เริ่มงามแล้ว เมื่อวานตกอย่างแรงครับ ตกแรงมากครับเมื่อวาน เมื่อวานก็ได้ไปจับกบจับเขียด ก็พอได้กินอยู่ครับ ตอนนี้น้ำ ก็ขึ้นมา หน่อยหนึ่งครับ น้ำขึ้นมาเยอะอยู่ ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าครับ ก็อากาศดีมากเลยครับวันนี้ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ